ไก่ตีที่เขาคัดออกเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขาบ่ทันได้ตีอยู่นี่ ที่เขาคัดออกแล้ว งามพี่น้อง ไก่ใต้น้ำ สิปรุงแล้วพี่น้อง
บอกไปเอาอะไร
โอ้ สีสัน เป็นตาแซ่บพี่น้อง ฟดบัวๆ เลย มาพี่น้อง ไก่ใต้น้ำมื้อนี้ เมนูเด็ด บ่
เอา
เฮ็ดได้สิซิม
เจ้า
บ่
เอาซิม
หมูมาซิมเบิ่ง ใส่ใบกะเพราเลยพี่น้อง
ไปนี่ใส่บ่
ฮะ ไปแล้วค่ะ ทางไว้นะพ่อ
หอมบัวพี่น้อง ใส่ลงไปแล้ว นี่คือไก่ใต้น้ำพี่น้อง ไก่ตีเฮา
เอาของนะ ว่าใส่เครื่องพะโล้อยู่บ่เนี่ย
บ่ พี่น้อง สุกเรียบร้อย
โจโซมาซิมไหม โจโซ มาซิมไหม
คนเครื่องเข้ากันครับ
แอนเนาะ เฮ็ดเอง
อ้าว พี่น้อง เรียบร้อย เปิดกินแล้วบาดนี่ นี่แหละวิธีเทสูตรใหม่พี่น้อง งุ่มบ่หนึ่งเลยวะ เอ้ย โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ป๊าด กองบักใหญ่เลย สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว นี่มากิน ไก่ใต้น้ำมาเนี่ย โอ้ ฮ้อน หยิบตอนไหนก็ฮ้อนเนาะ หยิบตอนไหนก็ฮ้อน กองเขามาวางไว้ ฮ้อนพี่น้อง
เอาใบผงนัวใส่แบบว่า
เผ็ดหลายให้พี่น้องเนี่ย ตัวมันถามมันไงเด้อ
โอ้ เอานะ
โอ้ ใจลุกขึ้นลูก เดี๋ยวแม่ตี
แซ่บๆ พี่น้องมา ผักพี่น้องนี่ผัก
เพียไปใส่เร็วมื้อนี้
ไปกินตัวเพียดอะ
มันอุ้ย
ครับน้อง
ลุงยังบอกว่าต้องให้เจ้าโซเห็ดแล้วว่ะ อ๋อ เราบอกว่าเห็ดแล้ว
เปื่อยพอดีเนาะ เลี้ยงสดได้ล่ะ เคี่ยวออกเงี้ยเหรอพี่กระได
แน่
มากกระได
นั่งสั่นแล้ว
อย่าว่าเผ็ดปานนี้ทำหาลูกโดดเด้อ
บ่
อันนี้จิ๊บหนึ่งอะ
ได้ไปเลยหรอก
ไม่แม่นจะดอกเสีย
ยำอิ่มมาเตียง
ไปว่าใจเขา
ว่าได้ใส่ ไม่ใส่ตัวซื่อน่ะ
อ๋อ มันเจ้าบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
โอ้ ไวเนาะ มึงจากไวอีสานบ่ เผ็ดอยู่บ่ปะ
เผ็ด
เอ้า บัดนี้คือบอกใส่เอาเสียวจังกัน
บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อกับข้าว
เออ เอาเพลอมาแท่ง
โอ้ นี่ตอนนี้พี่น้อง โอ้ สดน้ำมันก็แซ่บพี่น้อง